จนเครียด อยากเล่นเกมต้องทำยังไง มี Steam แต่อยากเล่นเกมไม่มีเงินต้องทำไง กดคำว่าเกม เล่นฟรี ให้ท่านมาที่ยอดนิยม จะมีเกมมากมายให้ท่านเลือก วันนี้ผมจะมารีวิว Warframe ครับ คลิกเข้าไป กดติดตั้งได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ติดตั้งนะครับ ท่านแทมนี่ไง มาแล้ว Warframe อย่าลืมมาสมัครนะครับ
Shooting stars. Didn't even get to cross.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนี้พอคร่าวๆนะฮะ ก่อนอื่นที่จะไปแนะนำก็มารู้กันเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวลงดันเก็บเวล หาของ craft ของฮะ มา craft มันก็จะมี craft ตัวละคร craft ดาบ craft ปืนเนาะ เกมนี้เวลาเราเล่นเริ่มแรกอ่ะ มันจะให้เราเลือกสามตัวละครนะฮะ ก็จะมีเจ้า Excalibur เขาก็จะใช้ดาบเป็นอาวุธฮะ ก็จะมี skill การก่อกวน แล้วก็ skill การทำลายศัตรูแบบรวดเร็ว ก็เลยเป็นตัวละครที่ทุกคนชอบเล่น แล้วก็เป็นตัวละครยอดนิยม ตัวที่สองครับ ตัวโหวต เป็นหนึ่งในตัวละครเริ่มเล่นของผู้เล่นใหม่นะฮะ ก็มีความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือ skill ในการป้องกันตัว แล้วก็ skill สร้างความเสียหาย รวมถึงทำให้ศัตรูติด stun ด้วยฮะ ก็เป็นตัวละครที่เล่นแล้วสนุกครับตัวนี้มีความสามารถมากมาย ส่วนตัวสุดท้ายก็คือเจ้าเมดนั่นเองครับเป็นจากชื่อก็บอกแล้วเป็นตัวละครที่ใช้เวทนะฮะ ถ้าส่วนใหญ่ เป็นหนึ่งในตัวละครผู้เล่นใหม่ฮะ ก็มีความสามารถในการก่อกวนศัตรูอีกทั้งสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างดีครับ เธอถือว่าเป็นตัวละครที่มีความแซ่บในตัวพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับตัวละครของ Warframe นะฮะ แต่เราก็สามารถมีตัวละครอื่นได้อีกครับ โดยการที่เราไปลงดาวแล้วก็ drop แปลนมาฮะ แปลนตัวละครเพื่อที่จะมาสร้าง แล้วนี่ก็คือรูปร่างแปลน เป็นแบบแผนตัวละครเป็นที่เราจะมาประกอบเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะ
ในเกมนี้ก็จะมีการ craft การ์ดนะฮะที่เพิ่มความสามารถของตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละครดาบปืน หรือในส่วนต่างๆที่จะเพิ่มให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะมีเลือดมากเลือดน้อย critical ฟัน damage แรงขึ้นติดไฟอะไรก็ว่ากันไปฮะเกมนี้ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม เมื่อเราบวกการ์ดได้แล้วนะฮะเราก็จะได้เอาการ์ดมาอัปเกรดตัวละครให้เลยมีความแข็งแกร่งขึ้นครับ และอีกทั้งเรายังปรับแต่งตัวละครให้ดูเจ๋งเท่โหดได้นะครับผม ก็จะมีการปรับหน้าปรับสีปรับลาย แล้วก็ใส่ผ้าพันคอข้างหลัง มีเกาะอกสนับเข่าสนับแขน โอ้เยอะแยะครับ แต่งสีได้ด้วยครับ โอ้โห และในตอนนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่คือระบบเผ่านั่นเองครับ ก็จะมีเผ่าให้เลือกมากมายหลายรูปแบบครับ แต่ละเผ่าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเผ่าก็จะมีลายเป็นของตัวเอง มีลูกน้องให้เวลาเราอัปเกรดเผ่าได้ ก็จะมีลายที่แบ่งต่างเผ่า มีการ์ดต่างเผ่า แล้วก็มีผ้าพันคอของแต่ละเผ่า แล้วก็อาวุธลับของแต่ละเผ่าด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นระบบที่เข้ามารู้สึกว่า เยี่ยมยอดเลย ส่วนรายละเอียดลึกๆก็ไปศึกษาเองนะครับผม
เมื่อเราสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วเราก็ ลงดาวทำ quest ปฏิบัติภารกิจกับเพื่อน หรือจะเล่นคนเดียวก็ได้ ลุยเดี่ยวก็ได้ฮะ วัตถุดิบก็จะ drop แต่ละดาวก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็เอาเมาส์ไปจิ้มดูว่าอ่าดาวไหนมัน drop วัตถุดิบอันไหน แต่ละดาวก็จะมีบอสเป็นของตัวเองนะฮะ บอสก็จะ drop ของที่อย่างเช่นแปลน แปลนตัวละคร แปลนอาวุธ แปลนนู่นแปลนนี่ หรือแม้แต่ของพรีเมียมเองครับ เกมนี้นอกจากเป็นตัวละครกากๆแล้วยังมีตัวละครอีกระดับหนึ่งคือตัวละครพรีเมียมฮะ พอมันกลายเป็นพรีเมียมทำแพม ความเทพมันก็จะบังเกิด ของพรีเมียมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมนะฮะ เพราะว่าเกมนี้สามารถหาของพรีเมียมได้ฮะ จากการลงดาวไปฆ่าบอสล่าบอสเพื่อที่เอาของพรีเมียม มาสร้าง อย่างเท่เฟี้ยวเงาะเลย พรีเมียมของแต่ละตัวฮะ อาวุธก็สามารถทำให้เป็นพรีเมียมได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นรีวิวพอคร่าวๆนะฮะกับสำหรับเกม Warframe นะฮะ ว่ามันน่าเล่นยังไงนะ ลงดาวหาของจากการบอสนะ เก็บเลเวล อัพเลเวลตัวละครให้มันเต็ม มีอาวุธให้ craft มากมาย โอ้เยอะ craft ตัวละคร ไม่จำเป็นต้องเติมครับเกมนี้ ก็เทพได้นะ
และสุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เกมดีๆเล่นในช่วงปิดเทอมครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ก็มาลงดันลงดาวด้วยกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ